มื้อนี้อากาศก็ดีดีๆบ่มีแดดเลย แต่ว่าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ก่อนหน้านี้เฮาก็ได้พากันตัดหญ้าไปให้งัวแล้วเนาะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้หอบใส่รถไปเบิดเนาะจ้าเฮาสิเอาใส่ถุงปุ๋ยนำหญ้าโตที่ยัดใส่ถุงปุ๋ยนี่ข้อยว่าข้อยสิเอาไปให้งัวอยู่ผาบ้าน พอดีว่าช่วงนี้ปู่เลาบ่ค่อยสบายเนาะจ้าเลาก็เป็นไข้หวัดแล้วเลาก็เมื่อยนำเลาก็เป็นตั้งว่าอาทิตย์หนึ่งพู้นเดะแต่ว่าเลาก็บ่ยอมไปหาหมอจักเทื่อเลาก็ไปซื้อแต่ยามากินเนาะจ้าแต่ว่ามันก็บ่หายนั่นแหมยาเลาก็เว้าให้ฟังเนาะเลาว่ายามกลางคืนนี่เลาไอบักอย่างคักเลยได้ไอหลายก็สิเมื่อยติเนาะเอาหญ้าใส่ถุงปุ๋ยมัดเรียบร้อยแล้วบัดทีนี้เฮาก็จะมาโจมใส่รถโม่เลยจ้าถุงปุ๋ยนี่ก็หนักเติบอยู่เด้อเพราะว่าข่อยยัดไปอย่างแน่นๆแหมเฮาก็จะเอาใส่ดากรถแบบนี้เลยเฮาก็จะค่อยเอาเสือกนี่มัดเอาส่วนอีกถุงหนึงที่มันบ่เต็มเฮาก็จะเอาใส่ทางหน้าไปเนาะจ้าบ้านปู่ย่ากับบ้านที่ข่อยอยู่มันก็บ่ได้อยู่ไกลกันแฮงเนาะจ้าห่างกันประมาณสามกิโลนี่แหละข่อยก็เที่ยวไปเที่ยวมาเรื่อยอยู่เนาะจ้าเสื้อลายตัวนี้ก็คือสิมักคักอยู่ดอกคือ ขาดปานใดก็ยังเก็บมาใส่อยู่ข่อยว่ามันเบาแหมแล้วมันก็ใส่ม่วนดีนำข่อยก็เลยมักใส่โตดีกว่านี้ก็บ่จักอึดเนาะจ้าแต่ว่าข่อยบ่มักเบิ่งแน่รถมอเตอร์ไซค์ข่อยแหมป้ายทะเบียนก็บ่มีมันก็หลุดโดนโพดแล้วเนาะว่าสิเอามาใส่ก็บ่ได้เอามาใส่จักเทื่อแต่มัดถุงหญ้าใส่ดากรถโม่แล้วเฮาก็จะเดินทางไปเลยจ้า
แล้ว พอ เบิ่งแหน่
ถุงหญ้าก็แข็งแรงแงงอยู่บ่ตาตกแท้ล่ะแต่เอาหญ้าไปให้งัวอยู่ผาบ้านแล้วเฮาก็จะกลับมาที่คอกงัวของเฮาคือเก่า
พอ ภารกิจ
ต่อไปน่ะก็คือเมี้ยนขี้งัวจ้า อุปกรณ์ของเฮาก็สิมีรถยู้คันหนึงแล้วก็พลั่วอันหนึงแล้วก็ไม้กวาดอันหนึงเนาะจ้าปกติแล้วคอกงัวนี่เฮาก็จะเมี้ยนขี้ให้ซุมื้อเลย ถ้าเกิดว่าเฮาปล่อยไว้มื้อสองมื้อจังซี่มันก็สิเมี้ยนยากงัวก็สิบ่มีหม้องนอนนำเฮาก็เลยจำเป็นต้องเมี้ยนแบบนี้ซุมื้อเลยจ้าฝั่งที่เฮาเมี้ยนนี่ก็สิเป็นงัวแม่พันธุ์เบิดเลยก็สิมีอยู่สี่โตเนาะจ้าตอนนี้ก็สิมีงัวแม่ท้องอยู่สองโตแล้วก็มีงัวที่ผสมสองโตแต่ก็บ่ฮู้ว่ามันติดบ่เนาะจ้าเดี๋ยวต้องรอให้มันผ่านไปประมาณเดือนสองเดือนก่อนเนาะจ้าเฮาจังสิตรวจท้องหลายคนเพิ่นก็ว่าเนาะจ้าเพิ่นว่าคือเลี้ยงงัวแพดีแท้ว่าซั่นก็คือว่าข่อยนี่ก็สิอยู่กับงัวตลอดเลยเนาะจ้าเวลางัวเป็นสัดจังซี่เฮาก็ฮู้ถ้างัวเป็นสัดจังซี่เฮาก็สิโทรบอกให้หมอนี่มาผสมให้เลยคันเฮาปล่อยไว้โดนจังซี่มันก็นานได้ลูกเนาะจ้ามันก็สิเสียเวลานำงัวอยู่คอกข่อยนี่ได้ลูกปีละโตก็ว่าได้เนาะจ้าเพราะว่าเฮาซื้องัวมาเลี้ยงนี่เฮาก็หวังสิได้ลูกมันเนาะงัวอยู่คอกข่อยนี่ส่วนมากก็สิมีแต่งัวแม่เนาะจ้างัวผู้ก็สิมีอยู่สองโตที่จริงแล้วก็มีอยู่สามโตพุ่นล่ะค่ะแต่ว่าเฮาขายไปแล้วโตนึงมันก็เลยยังอยู่สองงัวผู้น่ะให้แต่ว่าได้สองปีขึ้นไปก็สิขายเลยก็จักสิเลี้ยงไว้หยังเนาะเลี้ยงไว้มันก็บ่มีลูกคือโตแม่เลี้ยงงัวนี่ก็สิบ่ได้แต่ลูกงัวเด้อจ้าได้ฮอดขี้งัวไปใส่นาแล้วก็ได้ใส่ผักใส่หญ้าที่เฮาปลูกไว้นำเนาะบ่ได้ซื้อพอแต่เมี้ยนขี้งัวเต็มรถแล้วบัดทีนี้เฮาก็จะยู้ขี้งัวออกไปถิ่มเลยจ้าตอนนี้ขี้งัวของเฮาก็ได้เริ่มหล่นออกมาบ่อย่างคักแล้วเด้อก็ต้องรอให้พ่อน้องแตงเพิ่นมาคูนขึ้นอีกเทื่อนึงเนาะจ้าก็สิเอารถไถนั่นล่ะดันขึ้นให้มันบ่ซาขี้งัวที่เฮาเมี้ยนแต่ละมื้อนี่ก็ได้มื้อละสี่รถพุ่นเด้เพราะว่างัวในคอกของเฮามันก็มีหลายโตเนาะมื้อนึงก็ขี้หลายบักคักสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เพื่อสิได้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปจ้า